Dyslexia คือภาวะการบกพร่องในการเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านและการเขียนนะคะ เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดกันในรายละเอียดถึงลักษณะของคนที่มีภาวะด้านนี้นะคะว่ามีลักษณะไหนบ้าง วันนี้จะพาคุณไปรู้จักกับภาวะการบกพร่องอีกประเภทหนึ่งนะคะ จะเป็นอะไรนั้นไปดูกันค่ะ ภาวะการบกพร่องอีกประเภทหนึ่งนะคะที่คล้ายๆกับภาวะการบกพร่องในด้านการอ่านและการเขียนนะคะหรือว่า dyslexia เนี่ย ก็คือภาวะการบกพร่องในการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขค่ะ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า dyscalculia นะคะ ภาวะการบกพร่องของตัวเลขอันนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกับคนที่มีภาวะแบบ dyslexia นะคะแต่เขาจะจำกัดไปแค่เฉพาะตัวเลขนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะค่อนข้างยากนิดนึงนะคะสำหรับ เราซึ่งอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่หรือว่าไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญในด้านของ ภาวะเหล่านี้นะคะเพราะอะไรเพราะมีหลายคนนะคะที่ไม่เก่งเลข เรียนเลขมาแล้วไม่ชอบก็อาจจะทำให้เวลาเจอเลขแล้วร้องยี้เลยหรือว่าทำคะแนนได้ไม่ดีในวิชาคณิตศาสตร์หรือวิชาเลขนะคะแต่ ว่าลักษณะไหนบ้างนะคะที่ จะทำให้เราสามารถที่จะแยกได้ว่าเอ๊ะคนคนนี้เนี่ยเขามีภาวะของดิสแคลคูเลียอยู่หรือเปล่านะคะคนที่มีภาวะบกพร่องในการเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยมียังไงบ้างไปดูกันค่ะอันดับแรกเลยนะคะถ้าสมมติว่าเป็นเด็กๆนะคะ ที่เขาเริ่มที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของตัวเลขเนี่ยสิ่งที่เราจะสังเกตได้นะคะก็คือเขาจำตัวเลขไม่ได้ค่ะ1ถึง10เนี่ย หรือว่าเลข0ถึงเลข9เนี่ยหรือว่า1ถึง10เนี่ย บอกยังไงสอนยังไงเขาก็จำไม่ได้หรือว่าจำสลับที่กันอย่างนี้นะคะก็อาจจะเป็นได้เหมือนกันนะคะและเมื่อเขาจำตัวเลขไม่ได้ แน่นอนค่ะสิ่งถัดมาก็คือเขาจะนับเลขไม่ได้ นับแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แบบเนี้ย ก็นับไม่ได้หรือ บางทีเขาอาจจะนับได้นะคะแต่แย่ไปกว่านั้นเลยเขานับถอยหลังไม่ได้ค่ะ10 9 8 7 6 5 4 3 2 1เนี่ยถ้านับไม่ได้เนี่ยเป็นลักษณะชัดเจนมากนะคะของคนที่เป็น ดิสแคลคูเลีย นะคะคุณเองเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือว่าอยู่ใกล้ชิดเด็กๆในวัยที่เขาเพิ่งจะเริ่มไปโรงเรียนเนี่ยลองสังเกตตรงนี้ก่อนเลยนะคะว่าเลข1ถึง10เนี่ยนะคะเขาจำตัวเลขได้ไหมนะคะถ้าเขาจำได้นับได้ไหม นับเดินหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆดูไปนะคะ การที่เด็กจะนับถอยหลังได้เนี่ยไม่ใช่เป็นเด็กเล็กนะคะ ต้องให้เวลากับเขานะคะ ส่วนใหญ่น่าจะเป็นเด็กในวัยที่อายุ 8-9 ขวบไปแล้วเนี่ย เขาจะสามารถนับถอยหลังได้นะคะ ดังนั้นตรงนี้ใจเย็นๆนะคะ ลักษณะที่2นะคะ ของคนที่มีภาวะ Dyscalculia เนี่ย ก็คือเขาจะไม่สามารถคิดเลข คิดคำนวณเลขในแบบ ง่ายๆได้ เช่น บวกลบคูณหารแบบจำนวนหลักเดียว หรือว่าหลัก10 อย่างเงี้ยค่ะ จะทำไม่ได้ จะไม่เข้าใจใน แพทเทิร์นของมันในเขาจะไม่ get นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นลักษณะหนึ่งที่พบได้นะคะ ลักษณะที่3นะคะ ก็คือ คิดเลขในใจไม่ได้ค่ะ จริงๆเรื่องของการคิดเลขในใจเนี่ย ต้องบอกว่ามันค่อนข้างเป็นอะไรที่เป็นพื้นฐานที่เด็กๆส่วนใหญ่เนี่ย ที่เด็กๆทุกคนเนี่ยจะต้องมีเรียนอยู่ด้วยนะคะ ในหลักสูตรของเขา ก็คือเขาสามารถที่จะต้องคิดได้ว่า5บวก5เท่ากับเท่าไหร่เป็น10 7 7บวก4เท่ากับเท่าไหร่อย่างเงี้ยนะคะ คือเด็กจะต้องถูกฝึกให้มีการคิดเลขในใจด้วยนะคะ แต่ถ้าเด็กบางคนเนี่ย สอนมากี่ครั้งแล้ว ให้หัดทำแบบฝึกหัดมากมาย ก็ยังคิดเลขในใจไม่ได้ ยังต้องมีตัวช่วย ตัวช่วยของเด็กๆ หรือว่าคนที่มีภาวะเหล่านี้คืออะไร นิ้วมือค่ะ เขายังจะต้องใช้นิ้วมือในการช่วยนับ นะคะ หรือเขายังจะต้องเห็น คือจะต้องให้เขามองเห็นนะคะ ว่าโจทย์ตรงนั้นมันคืออะไร เขาไม่สามารถที่จะ นึกในใจได้นะคะ ว่าคำถามที่เขาถูกถามมานั้นนะคืออะไรยังไงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นลักษณะหนึ่งที่จะพบได้นะคะ ในภาวะของ Dyscalculia ค่ะ ลักษณะที่4นะคะ ที่จะพบได้เลยคือ ถ้าหากว่าเด็กหรือว่าบุคคลคนนั้นเนี่ย เริ่มโตขึ้นมาหน่อยแล้วเนี่ย แล้วก็มีการเจอโจทย์เลขอะไรที่มันยากๆ เขาจะตีโจทย์ไม่ได้ค่ะ หรือไปในสถานการณ์อะไรบางอย่างก็แล้วแต่ เช่น มีคนถามว่าเนี่ยเดี๋ยว เช่นว่ามีอยู่10บาทอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเดี๋ยวจะไปซื้อของ3บาท แล้วเราจะได้เงินทอนเท่าไหร่นะอะไรเงี้ย คือเขาจะคิดตรงนี้ไม่ได้นะคะ เขาจะตีโจทย์ตีแก้ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเนี่ยไม่ได้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่พบได้บ่อยในคนที่มีภาวะของ Dyscalculia ค่ะ ข้อ5นะคะที่จะพบเจอได้บ่อยก็ในเรื่องของการกะระยะค่ะ การกะระยะไม่ว่าจะเป็นการกะระยะของระยะทาง หรือว่าการกะระยะแบบความยาวนะคะว่าอันนี้ ไม้ A กับไม้ B อันไหนยาวกว่า อย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่สามารถมองกะระยะ ได้ว่า A ยาวกว่า B นะ หรือว่า B ยาวกว่า A ตรงนี้ก็เป็นอีกข้อสังเกตหนึ่งค่ะ ลักษณะที่ 6 นะคะ ที่อาจจะช่วยให้เรารู้ได้ว่าคนคนนั้นเนี่ยมีความบกพร่องในด้านตัวเลขหรือเปล่าก็คือเขาดูเวลาไม่เป็นค่ะ ดูเวลาไม่เป็นในที่นี้เช่นว่า นาฬิกาที่มันเป็นเข็มนะคะเขาบอกเวลาไม่ได้ว่าเวลานั้นคือเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะ หรือถ้ามันเป็นนาฬิกาที่เป็นตัวเลขแบบดิจิตอลอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาไม่สามารถบอกเราได้ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะหนึ่งที่พบได้นะคะสำหรับคนที่มีภาวะบกพร่องเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ลักษณะที่ 7 นะคะ ก็อาจจะ advance ขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็คือเขาจะไม่เข้าใจในการที่จะเกี่ยวกับดูกราฟต่างๆ หรือว่าแผ่นชาร์ตต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เข้าใจเลยว่ามันสื่อถึงอะไร แบบเนี้ยก็เป็นลักษณะหนึ่งที่พบได้ในภาวะของ dyscalculia นะคะ และสุดท้ายนะคะ ลักษณะที่ 8 นะคะ ที่เป็นลักษณะที่เราจะสังเกตได้ว่าคนคนนี้มีภาวะ dyscalculia หรือเปล่าก็คือ ถ้าคนคนนั้นเล่นบอร์ดเกมอะค่ะ บอร์ดเกมในที่นี้อาจจะเป็นพวกเล่น เกมเศรษฐี อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเกมที่มัน มีตัวตารางเดินเดินเดินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคนเหล่านี้เนี่ยเวลาถ้าเขาคิดไม่ได้อย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกหงุดหงิด หงุดหงิดมาก อารมณ์เสีย แก้ไขไม่ได้เงี้ย เพราะว่าในเรื่อง ของเกมพวกนี้อ่ะเราจะต้องมีทอยลูกเต๋าแล้วเราก็เดินตามบางทีเขานับไม่ถูก ใช่ไหมคะพอนับไม่ถูกมันก็จะทำให้ ถูกล้อบ้างหรือว่าแบบเอ้ยโมโหอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความหงุดหงิดง่ายมากเวลาที่เล่นเกมพวกนี้นะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ย 8 ข้อนี้นะคะก็ให้คุณนะคะได้ลองไปสังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เด็กเล็กที่บ้านเด็กโตขึ้นมาหน่อย หรือว่าคนรอบตัวคุณนะคะ ว่าเขามีลักษณะแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพื่อที่คุณจะได้ เป็นกำลังใจให้เขานะคะ และเช่นเดิมค่ะ Dyscalculia นะคะ ก็ไม่ใช่โรคนะคะ ไม่มียารักษา มันอยู่กับบุคคลคนนั้นไปตลอดชีวิต เพียงแต่มันพัฒนาให้ดีขึ้นได้นะคะ อย่างในเรื่องของตัวเลขเองเนี่ย จริงๆต้องบอกว่าถ้าเด็กที่เริ่มเรียนบางคนเนี่ยนะคะ แล้วเขา เขาไม่ชินกับตัวเลขเขาไม่เข้าใจนะคะ ทั้งผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปใช้วิธีอื่น เช่นใช้รูปภาพแทนจำนวนของตัวเลขนั้นๆนะคะ เพื่อที่ให้เด็กเขาเข้าใจนะคะ แต่ว่ามันก็จะค่อนข้างยากนิดนึงเวลาที่ เราจะใช้เครื่องหมาย การคำนวณต่างๆ เช่นบวกลบคูณหารอย่างเงี้ย เขาก็จะต้องใช้เวลาในการที่จะทำความเข้าใจได้มากกว่าคนปกตินะคะ คนที่มีภาวะแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น dyslexia หรือว่าจะเป็น dyscalculia เองเนี่ย เขาต้องการกำลังใจจากคนรอบข้าง ต้องการเวลานะคะจากคนรอบข้างที่เข้าใจเขาที่พร้อมที่จะอธิบายให้เขาฟังนะคะ และย้ำเสมอว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่คนโง่นะคะ เพียงแต่เขาอาจจะมีความช้าในการที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ช้ากว่าคนปกตินะคะ ดังนั้นแล้วทุกอย่างถ้ามันมีการฝึกฝนพัฒนาอยู่เสมอเนี่ย มันก็ จะดีขึ้นได้เรื่อยๆ เหมือนกับภาษาอังกฤษที่เขาจะพูดอยู่เสมอว่า practice makes perfect นะคะ ก็คือฝึกฝนบ่อยๆ แล้วความสมบูรณ์มันก็จะเกิดขึ้นนะคะ ก็หวังว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลนะคะ ที่จะให้คุณเนี่ยได้เข้าใจนะคะว่าถ้าคนรอบข้างหรือว่าเด็กๆที่บ้านมีภาวะแบบนี้เนี่ยเราคงต้องให้เวลากับเขาแล้วค่ะ ทุกคนมีศักยภาพที่ยอดเยี่ยมอยู่ในตัวเองเหมือนกันหมดนะคะ พยายามดึงศักยภาพของคุณออกมานะคะ แล้วเจอกันครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ